นี้เราจะไปไหนกันดี
วันนี้เราจะไปสระบุรี
อืม
เราออกเดินทางกันแต่เช้าเลยเพราะว่าจะได้เที่ยวหลายที่
ใช่
แต่บรรยากาศก็คือมีการฝนตกนิดหน่อย ก็ลองดูว่าไปถึงนู่นแล้วฝนจะตกไหมแต่ก็อยากให้อากาศแบบว่าไม่ร้อนมาก
อืมใช่
แต่ไปเจอกันที่สระบุรี
โอเคไปออกเดินทางไป ตอนนี้เราแวะกินข้าวกันก่อนนะทุกคน
แต่ถ้าเธอสั่งเป็นขนมจีนเธอจะฟรีผักไงบุฟเฟ่
ชื่อร้านว่าเฮือนขันโตกอันนี้เราถ่ายกล้องหน้ามันจะไอ้นี่ไหมอะอะไรนะ
อยากกินหลายอย่างเลย ไม่
จะสั่งทุกอย่างเลยไหมล่ะ มันจะมีฮังเล
ไม่เป็น
กินฮังเล
ไม่เอาไป
จะบอกว่าฮังเลอร่อยต้องลองกิน
เหรอ
ใช่ กินไม่เป็นคือกินยังไงอะ มันไม่ได้เอาใส่ยัดเข้าไปในจมูกแล้ว ค่อยต่อสายเข้ามา ก่อนที่เราจะกินข้าวได้ทุกครั้งอะเราจะต้อง ถ่ายรูป มันเหมือนมันเป็นวัฒนธรรมของคนยุคนี้ไปแล้ว
อืมอ่ะทานได้
อืม ถ้าเอียงอีกนิดนึงคือจะหล่นแล้วนะ โอเคกินได้
เรากินหอมจะเหม็นปากไหมอะ
เหม็น
นะ
อยากกินกับกระเทียมนะแต่กลัวเหม็นปาก
ขึ้นไม่เหอะไม่มีใครดมหรอก ใครดมปากเธอ
เออ
ฮะไม่มี ฉันไม่ให้เธอใกล้ เป็นไงบ้าง
อืม ดี
กระเทียมดีอ่ะ
อืมต่อไป
น่ากินอ่ะ น่ากินเหมือนในรูปอ่ะนะ
หมูทอดมะแขว่น
เผ็ดนี่ก็
ดอกไม้สวยอะ ให้ดูของกินเนาะ
โอเค
กินได้ยังอ่ะ
กินได้ละค่ะ
นี่ทุกคน ดูอันนี้นะอันนี้มันคือซี่โครงหมู มะแขว่น อ๋อร้อน มันแบบไม่เข้ม ฉันทำแบบกินแล้วงานเนาะ
เขาแกะมาให้เรานะอันนี้ดูดิ
มันคือข้าวปลาแกะข้าวปลาทูแกะ
ดูดิแล้วแบบ
ดูดีอยู่นะ
ดูดีมากราคาไม่แพงด้วยเนี้ย
แต่ว่าเราจะ รีวิวแตงกวา แตงกวาอร่อย นี่นะทุกคนอร่อย
อันนี้อร่อยไหมครับพี่หลัก อร่อยเนาะ
ดี นะ
แต่เผ็ดนะ
อืม ดี ดี
เนี่ยกินกับน้ำจิ้มเนี้ยอร่อยนะ อืม เขาบอกให้ไปตักผักฟรีได้ ผักเยอะด้วย
อืม แนะนำเมนูนี้สำหรับคนที่ฟันแข็งแรง ดอกนี้มันกินได้ไหม
ประดับเฉยๆนะ
หรอ
อืม
เห็นไหมเขาเอาไปไหว้พระมาทัดหูอย่างนี้ได้นะ ตลกวะ
ก็โอเคก็ทำเอาของที่แบบเหลือใช้ให้มีประโยชน์
อ๋อน่ารักวะ มันไม่กัด เห็นไหมมันขี้อ้อน อิ่มมาก
อิ่มมากไหมอิ่มมากมาย
อิ่มใช่ดีนะไม่สั่งขันโตก เดี๋ยวเราไปไหนต่อ
จะไปวัดต่อ
เราจะไปวัดอะไรเอ่ย
วัดแก่งคอย
วัดแก่งคอย
หรืออีกชื่อหนึ่งคือวัดแหลงคอยเป็นชื่อสมัยก่อน
แรงคอยใช่ อยู่ห่างจากร้านที่เรามากินอ่ะร้านเฮือนขันโตกอ่ะแค่ประมาณ3 นาทีนะถ้าขับรถแต่ถ้าเดินก็ประมาณ15 นาที
เพราะว่าเราจะได้ไปต่อเลย
ใช่งั้นเดี๋ยวเราจะไปกัน เลอะ
เป็นไร
เดี๋ยวนะที่เนี่ยมี อะไรที่เกี่ยวกับรถไฟด้วยอะตรงเนี้ยเห็นไหม
เออเราต้องไปหาข้อมูลไหมอ่ะอ๋อนี่ไงเหมือนแบบวัดเนี้ยเห็นลูกกระสุนเนี่ยปะเห็นลูกระเบิดปะเหมือนถ้าจำไม่ผิดอ่ะเหมือนทางเจ้าอาวาสเคยพูดว่า
ใช่ อ่า
มันเคยมีการทิ้งระเบิดตอนสงครามโลกครั้งที่สองอ่ะ
อ๋อ
แล้วก็ทิ้งไปทั่วเลยนะทุกที่ระเบิดหมดยกเว้นระเบิดลูกเนี้ยที่มันไม่ระเบิดมันเป็นระเบิดจริงนะแต่มันไม่ระเบิด
เออ แสดงว่าอันนี้คือระเบิดจริงเหรอ
ระเบิดจริงแต่ไม่รู้ว่าเขาน่าจะเอาเกี่ยวกับอะไรออกไปแล้วยังเออแต่มันเป็น
จริงเหรอ
Wow.
การเป็นทิ้งลงมาแต่มันไม่ระเบิดลูกเนี้ย นี่ไงเห็นไหมอุทยานประสบภัยทางอากาศสงครามโลกครั้งที่สองจริงด้วยเห็นไหม
อ๋อ
มันจะมีป้ายอยู่แปลว่าถูกต้อง
แสดงเดี๋ยวเข้าไปดูดีกว่าเข้าไปดูดีกว่าไป อนุสาวรีย์ผู้ประสบภัยทางอากาศสงครามโลกครั้งที่สอง ก็จะมีรถไฟอ๋อ ที่เราเห็นตอนเราเดินขับรถเข้ามาแล้วมันจะมีเสาไฟอ่ะเป็นเสาไฟเกี่ยวกับสงครามโลกครั้งที่สองไม่ใช่เป็นเสาไฟแล้วก็มีรถไฟเป็นรูปรถไฟนะทุกคน แล้วก็จะมีป้ายเป็นคำไว้อาลัยแต่ว่าเป็นภาษาจีนอ่ะ เดี๋ยวเราเล่าประวัติวัดแก่งคอยก่อนได้ไหม
เธอรู้เหรองี้ดีกว่า
วัดรู้เพราะว่าเมื่อกี้เพิ่งเปิด Google ก่อนมา จะบอกว่าวัดแก่งคอยเนี่ยแต่เดิมอ่ะก็คือเหมือนประมาณว่าเหมือนชาวบ้านอ่ะตอนที่มาบุกเบิกที่เนี่ยเขาก็เหมือนถางป่าถางอะไรไปหมดเนี่ยก็จะเหลือเหมือนป่าไม้ไม้สักอ่ะที่แบบว่า อายุเยอะๆอะไรประมาณเนี้ยทีเนี้ยก็มันก็จะเป็นที่โล่งๆใช่ไหม แล้วก็จะมีแหลงอ่ะอีแหลงอ่ะมาคอย อยู่เยอะมากอะไรประมาณเนี้ยสมัยก่อนเขาก็เลยเรียกว่าวัดแร้งคอยเสร็จแล้วปุ๊บทีเนี้ย ชื่อชุมชนแถวเนี้ยเขาชื่อชุมชนว่าแก่งคอยเขาก็เลยเปลี่ยนชื่อเป็นตามชื่อชุมชนว่า วัดแก่งคอยโอ้แต่แม่น้ำสวยมากทุกคน
แล้วน้ำแรงด้วย
อืมถ้าถ่ายรูปจากตรงนี้สวยนะ
หรออ่ะเดี๋ยวเราดูสิ
เป็นไง
เออวิวตรงนี้ โอเค
ให้ตัวเป็นพิธีกรไปเลยอ่ะ
หรอ
พูดเยอะปะพูดเยอะเป็นไหม
ไม่พูดเยอะเลยเป็นคนพูดน้อย คือเป็นไม่ใช่ถ้ำฝั่งนู้นไม่เป็นถ้ำมากกว่า
อันนี้เป็นอะไรอ่ะ
เพราะว่าเขามองเข้าไปเหมือนมีเป็นองค์พระนอน
อ๋อ
ใช่ก็เลยก็ฝั่งนี้จะเป็นทางขึ้นที่เป็นพระธาตุเหรออ๋อนี่ไง
พระธาตุอินประธาน
ถ้ำคนเยอะนะ
นี่คือพระธาตุอินประธานนะทีนี้เรากำลังจะเข้าถ้ำ ปู่นาคา ทางเข้า
อยู่เลย โอ้แต่วิวแบบตรงนี้สวยมาก
ถ้ำปู่นาคาแต่วิวน่าจะสวยนะหมายถึงค่าขึ้นไปถ่ายข้างบนวิวเดี๋ยวนะ เราทำไมเราไม่ลง <laughs> ทำไมเราไม่ลงทางปกติอะ
มันไม่ท้าทายเลย โอ้วิวตรงนี้ดีนะตัว
สวยมาก เป็นวิวแม่น้ำป่าสัก มีอีกที่หนึ่งนะ เป็นพระนอนองค์ใหญ่
องค์ใหญ่มากๆองค์ใหญ่มากนะ
ใหญ่มาก ใช่
คือแบบ
เข้าไปชมดีกว่าไปไหนๆฝนก็ตกแล้วไม่มีที่ไปแล้วไปชมพระนอนดีกว่า
เพราะว่ากำลังพอดีแบบพอดีที่แบบ รายละเอียดหรืออะไรอย่างเงี้ย ดียัง
สัมผัสได้เหรอ
สัมผัสแล้วอะ แต่ส่วนใหญ่เป็นทอง
แต่ถ้า ไม่ถ้าทองติดตัวตัวร่องแปะหน้าผากนะรู้ป่ะ ใช่
ติดยัง
ไม่ติดติดมืออยู่ปะล่ะ
ติดมืออยู่นิดนึง
ต้องให้แปะหน้าผาก
แต่แล้วก็ถือว่าติดแหละ
มันเป็นความเชื่อแต่ไม่รู้ว่าทำไมเพื่ออะไร
ใช่เชื่ออย่างไงก่อนหาข้อมูลให้ด้วย
เดี๋ยวเข้าไปเยี่ยมชมพระธาตุข้างในหน่อยดีกว่า
เนี่ยว่าตรงนี้ดีไหม
ได้นะ
ว่าตรงนี้เพราะว่า
โอเคครับ
ถือว่าวิวตรงนี้คือแบบดีมาก
สวยมาก ถ้าอากาศดีกว่านี้จะดีจะสวยกว่านี้นะแต่วันนี้
ก็อยากถ่ายรูปมุมนี้อ่ะ
อะดิ
หน้าเลย
อะดิอา
มาถ่ายให้หน่อย
มา หนึ่งสองสาม ขายยาวเวอร์พี่เอสุภาชัยปะเนี่ย
มีอะไรด้วย
น่าจะเป็นถ้ำที่กำลังจะสร้างเพิ่มปะ
อ๋อเหรอ
เหมือนจุดแลนด์มาร์คไปดูแม่น้ำเนี่ย แล้วพี่เขาถ่ายรูป
ใช่อยู่น่าจะเป็นวิว
น่ะเขาอะเพื่อนเขาอะจะชอบพูดว่าแบบเหมือนชอบพูดว่า เนี่ย พี่โตอะจะชอบ ลงรูปก็คือเฉพาะไปเที่ยว ถ้าไปเที่ยวหนึ่งครั้งอะหนึ่งวันอะมันจะลงรูปรัวๆเลยทั้งวัน และหลังจากนั้นอะก็จะผ่านไปเลย
หายไปเลย
หายไปเลย
เหมือนกันนั่นแหละแถวนี้ไม่ลงรูปเพราะไม่มีรูปเลย
อะไรนะ
ยังไม่ลงรูปอะไรเลยมีไอติมนะ
ยังก่อน
ยัง
เราไม่มีแวะไปกินของหวานของคาเฟ่อะไรอีกแล้วหรอ
อ๋อ น่าจะยัง
ฝนตก แม่เจ้า มา สถานีต่อไป
เราจะไปน้ำตก
น้ำตกมวกเหล็ก ใช่ไหม
เราอาจไม่ได้เล่นหรอกแต่เราจะไปถ่ายวิวสวยๆโอเคค่ะ
ใช่ เดี๋ยวเราจะไปที่ต่อไปกันเลยนะ แล้วก็ เรามาดูกัน โอเคครับ บาย ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่น้ำตกมวกเหล็กนะ
แล้วยังไงจ๊ะ
แล้วฝนตกหนักมาก หมายถึงลงจากรถไม่ได้เลยตอนเนี้ย
งั้นเราจะขับผ่านป้ายให้อีกทีหนึ่งแล้วกัน
เรา ถูกเราไปที่อื่นดีกว่า เราไปที่อื่นกันดีกว่า แล้วเดี๋ยวค่อยมาวันอื่น
ใช่เราค่อยมาแวะใหม่เนาะ
ใช่ถูก
ในวันที่แดดออกเปรี้ยงๆเราก็จะไม่แวะอยู่ดีเพราะมันร้อน
ถูก สุดท้ายก็คือไม่ได้มาอยู่ดี
เพราะถ้าร้อนมากเราก็จะไม่ลง
ไป
เดี๋ยวเราขับไปเรื่อยก่อนเผื่อฝนจะหยุดในอีกฝั่งหนึ่ง
ตอนนี้เรามาถึง อ่างเก็บน้ำมวกเหล็ก ตอนนี้เราอยู่ที่อ่างเก็บน้ำมวกเหล็ก ถึงแล้ว แต่ก็ไม่ได้ลงอยู่ดี <laughs> เพราะฝนตก
แต่เราได้วิวแล้วแหละ
แต่จะบอกว่าวิวข้างบนสวยมาก เมื่อกี้ถ่ายแล้วเรียบร้อย วิวข้างบนสวยจริงๆ ถ่ายแบบถ่ายช้อนลงมาอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆ
ถ้าใครดูคลิปเมื่อกี้ก็จะเห็นอันนั้นคือวิวข้างบน ปรากฏว่าพอถ้าอากาศดีกว่านี้มันก็น่าจะลงไปถ่ายรูปได้เนาะ แต่พออากาศมันฝนมันตกปุ๊บมันก็ไม่น่าลงแล้วอะ แต่เราไปที่ต่อไปเลยดีกว่า
ไปเรื่อยๆเราไปเยอะ
ใช่ ทริปนี้ก็คือเป็นทริป ขับรถ ไปให้ถึงที่แล้วก็กลับ เป็นทริปขับรถแล้วก็กลับเข้าที่พักนะครับ แค่นี้ บอกซิว่าตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
หอมนสิการ
หอมนสิกา
หอมนสิการเป็นหอที่เป็นเกี่ยวกับพวกน่าจะเกี่ยวกับพวกธรรมพระพุทธเจ้าแต่เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูกันก่อนว่ามีอะไรบ้างแต่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่เปิดใหม่แล้วก็ได้รางวัล
ใช่
unseen ของปีล่าสุดด้วยคนโหวตเป็นอันดับหนึ่ง
Wow.
โหวตเป็นอันดับหนึ่ง
ใช่เป็นอันดับหนึ่งใช่นี่ไงอันดับหนึ่ง unseen ก็เดี๋ยวเรามาลองดูว่าจะเป็นยังไงบ้าง
แสดงว่าน่าจะสวยสวยจริงแต่จะบอก เพื่อนๆทุกคนก่อนว่าถ้าใครจะมาที่เนี่ยแนะนำว่าให้ใส่กางเกงขายาวมานะแต่ว่าเอาจริงๆก็คือเขาอะจะมี ให้เปลี่ยนนะ ก็คือจะมีกางเกงขายาวให้ เดี๋ยวจะให้ดูว่ามันเป็นยังไง ขายาว เท่ดีนะเท่ดีเท่ดี
แล้วจริงๆอ่ะวิวที่เนี่ยมันจะมีทั้งสวนมีทั้งอะไรข้างในด้วยนะ
อะไรนะ
มันถ้าเดินถ้าเราฝนไม่ตกมันเดินรอบเนี่ยมันจะมีวิวสวนวิวเขาวิวอะไรเต็มไปหมด
อืม ใช่ สวยอยู่ แดดออกแล้ว
ฝนหยุดแล้วใช่ไหม
แต่ฝนยังตกอยู่ แดดออกแล้วแต่ว่าฝนยังตกอยู่นะ อืม ตอนนี้กำลังรอเรียกคิวอยู่ นี่ นี่เราซื้อบัตรไปแล้วนะเราจะไปดูกันว่าข้างในจะเป็นอะไรนะที่นี่
ตัวไปภูเขานั่นแหละ เห็นปะ
อ๋อโอ้ภูเขาสวยอ่ะ สวัสดีครับ ครับ โอเคครับ
ทำตามที่เขาบอก
อ๋อเพราะเราก็ไม่รู้เหมือนกัน
เพราะเราก็ไม่รู้เหมือนกัน
อืม
ฉันก็เพิ่งมาครั้งแรกกับเธอ
อืม ผ้าไหนที่เขาบอกว่าใช้เวลาปักอ่ะ
นั่นไง จะไปดูใกล้ๆ
องค์นี้ปะ
ตัวผ่านมา
อืม
ก็ไม่ได้
อืม เดี๋ยวเราจะอ่านประวัติให้ฟังนะเขาบอกว่า เป็น ภาพปักรูปเหมือนพระพุทธเจ้า พระบรม โลกนาถมีขนาด มีขนาดเท่าไหร่ก็ว่ากันไปนะแต่เห็นเขาบอกว่าก็คือใช้เวลาปักอะทั้งหมด3ปักโดย3ครั้งละ3เส้นใช้เวลา8เดือนตอนที่ปักอะเขาก็เหมือนแบบเหมือนพูดไปด้วยว่าแบบ นิพพานนิพพานนิพพานตลอดเวลาปักอะไรประมาณเนี้ยแต่ว่าก็เป็นภาพที่สวยมากเลยนะ
นี่ไงค่ะ
ค่ะ ส่วนผ้าถุงกับกางเกงก็สามารถถอดคืนได้เลยที่จุดรับฝากที่เดิมนะคะ
ค่ะ
อ๋อได้ครับ
ตรงนั้นคือตึกอะไรเหรอคะ
ตรงนี้จะเป็นส่วนที่2นะคะ จะเป็นในส่วนของภาพยนตร์สั้น 12 นาที แล้วก็จะเป็นนิทรรศการค่ะ เกี่ยวกับงานของมูลนิธิ
อ๋อ
แล้วก็จะมีเรื่องราวสมัยพุทธกาลของพระพุทธองค์ให้กัน
ครับ
อ๋อค่ะ
แต่
แล้วมีตรงไหนอีกไหม
ก็จะมีถัดจากจบชมภาพยนตร์สั้นเสร็จนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของห้องนั่งสมาธิชิมลองเดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะแนะนำต่อ
ชอบกางเกงอ่ะ
มีขายด้วยนะคะ
มีเหรอ
มีค่ะอยู่ด้านบน
ชอบ
แถวนี้จะเป็นตลาดขายของเหรอคะแค่ตรงนี้ใช่ไหม
ใจได้เลย ใช่ค่ะร้านค้าชุมชนค่ะ
ตรง
แล้วก็จะมีหนังสือด้วยนะคะ
อ๋อ
โอเค ไปซื้อกางเกงไหม
ตัวเท่าไหร่อ่ะอยากได้อ่ะ เพราะมันใส่สบายอ่ะ
ใส่สบาย ใส่สบายจริงนะเธอ ฉันก็ชอบ แล้วฝนหยุดแล้วเธอ
ใช่
เหงาอ่ะ ขับรูปวันนี้
ถ่ายไหม
ฉันอีกนิดจะบวชแล้วเธอ
โอ้ขาวสวยมากตัวขาวสวย ไหน
นี่มาดูอ๋อเห็นร่มแบบนี้ก็สาวเห็นปะ
ตัวต้องไปหลังร่มเออนั่นแหละได้เออนั่นแหละหนึ่งสองสาม จะถ่ายรูป
ก็ถ่ายให้อยู่
เห็นไหม มันไม่เห็นไม่เห็นในเนี้ย ต้องเดินเข้าไปในนี้เหรอ
อืมผลักเข้าไปเลย
โทษนะครับขอโทษนะครับ
อู้
หนักนะหนัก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  นะครับ
น่าจะไม่ทันหรือจะที่อื่นต่อ
เรามารีวิวกันดีกว่า พอดีว่า เมื่อกี้หลังจากที่เราไปเข้ามาแล้วในช่วงแรกนะก็คือว่าเขาอะ ไม่ให้เราถ่ายคลิปวิดีโอในช่วงแรกแต่ว่าช่วงหลังๆอะเขาก็บอกว่าให้เก็บภาพได้อะไรประมาณนี้เพราะว่าเหมือนกับประมาณว่าพวกรูปต่างๆหรืออะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็น VTR ที่ทางที่เนี่ยเขาอะ จัดทำขึ้นมาและที่ด้วยความที่มันต้องเสียค่าเข้าเนาะ ทีเนี้ยมันก็เลยเหมือนกับประมาณว่าแบบ เขาก็เลยเหมือนสงวนสิทธิ์ในของการถ่ายภาพแต่ว่าในช่วงหลังก็จะถ่ายได้ เข้าไปก็จะเป็นแนวเหมือนเล่าพุทธประวัติ ให้ฟังใช่ปะแล้วหลังจากนั้นเขาก็จะให้เราพักไปชม พระพุทธรูปสักพักหนึ่ง แล้วก็จะมีรูปภาพที่เจ้าของใช่ไหมตัว ที่เจ้าของอ่ะเขาปักขึ้นมาใช้เวลา8 เดือนอะไรเงี้ย นั่นแหละแล้วทีนี้ก็เข้าไปช่วงหลังก็จะเป็นเรื่องของธรรมะยุคใหม่ นั่นเองก็สวยดีนะบอกตรงว่าสวยแล้วก็สวยอ่ะ ไม่รู้พูดยังไงอ่ะสวยสวยดีสวยดี แต่ถ้าเกิดว่าใครแบบว่าสนใจอะไรเงี้ยก็มาได้จริงๆอ่ะที่เนี่ย มีบริการเหมือนขับรถวนเพราะเขาจะมีเหมือนสถานที่ธรรมะหลายๆที่อีกเนาะก็คือสามารถแบบซื้อตั๋วเพิ่มอีก40บาทจริงๆอ่ะค่าเข้าชมอ่ะมันอยู่ทั้งหมดเท่าไหร่นะ
70 บาท
70 บาทใช่70บาท ก็จะได้ชมนิทรรศการแต่ว่าถ้าเกิดว่าเสียเพิ่มอีก40บาทก็จะมีรถเหมือนรถรางอ่ะรถลากอ่ะ ให้เขาเที่ยวชมไปรอบๆแต่ว่าตอนนี้เราจะไปอีกที่หนึ่งแล้วดังนั้นเนี่ยก็คือไม่มีเวลาที่จะนั่งรถ เดี๋ยวเราไปอีกที่หนึ่งเลยแล้วเดี๋ยวน่าจะจบวันนี้แล้วเดี๋ยวก็จะเข้าที่พักแล้วไปแล้วนะ เจอกัน ว้าว ถึงแล้วตลาดต้นตาลตลาดปิด4 โมง
ตลาดเริ่มเก็บของกันแล้วอะ
ใช่ ตลาดปิด4 โมงชื่อตลาดต้นบ้านต้นตาลเป็นตลาด น้ำโบราณนะคือตลาดอะปิด4 โมงตลาดอะปิด4 โมงเย็นใช่ไหมแต่ว่าตอนเนี้ยเรามาถึงอะตอนประมาณบ่ายสามแบบบ่ายสามกว่าแล้วอะ
คนเริ่มไว
ยังมาดูก่อนว่ามันจะมีของกินอะไรไหมเดี๋ยวซื้อของแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวน่าจะได้เข้าที่พักอะ แต่วันนี้เราจะพาเชิญชมดูตลาดนะ
เออเนี่ยของเยอะอยู่ มีของขายเต็มอยู่นะ
อืม เป็นตลาดริมแม่น้ำ มีแค่วันอาทิตย์เหรอ
อืมเสาร์อาทิตย์เท่านั้น
อ๋อออกแนวเหมือนตลาดนัดป่ะ
ใช่ ร้านพยายามเก็บไปละเยอะแล้วอะ
อะไรนะ
ร้านเก็บไปเกือบหมดแล้ว
อืมใช่
ก็อาจจะไม่ได้อะไรกินบ้างก็เดินไปก่อน
ก็เดินไปเรื่อยๆ ตลาดน้ำโบราณต้องเป็นแนวเหมือนว่า ต้องอยู่ในน้ำป่ะ
ก็น่าจะมีนะ
ของกินหอมอ่ะมันได้กลิ่นถั่ว ถั่วเหมือน
ถ้าเรามาไวกว่านี้อาจจะแบบได้ของกินเยอะ
น้ำจิ้มหมูสะเต๊ะอ่ะ
นี่คือแม่น้ำ
อ่า มีกล้วยปิ้ง
เออมีลาบเนื้อทอดอยู่ด้วย
ไหน
เนี่ย
ตรงนี้น่าจะเป็นแลนด์มาร์คมากกว่าเขาว่านะ
อือฮึ
เนี่ยเห็นปะ
หามีที่นั่งกินอยู่ข้างล่างด้วย
เออ
โอ้ดีนะถือว่า
ออกแนวเหมือนซื้อแล้วก็นั่งกิน
เออก็ถือว่าสวย
ไปเดินข้างล่างไหมเดินตรง
ลองยืนอยู่
แม่น้ำข้างล่างอ่ะเออใช่ ไปเดินดูแม่น้ำข้างล่างกันดีกว่า แต่ส่วนมากเขาก็จะเป็นแนวเหมือนมีข้าวกินอ่ะไม่กล้าเดินลงไปอ่ะเขินอ่ะ ถ่ายรูปตรงนี้ได้นะ เนี่ย เป็นไง เฮ้ ไปกลับ โอเค
เรามาช้าไปหน่อยไม่เป็นไรไว้โอกาสหน้า
เสียดายอ่ะถ้ามาเร็วกว่านี้น่าจะมีของขายเยอะกว่านี้อะไรเงี้ยตอนนี้เขาเริ่มเก็บกันหมดแล้วอ่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปชดเชยที่ตลาดขี้หมี
เดี๋ยว ไม่แน่พรุ่งนี้อาจจะมาที่นี่หรือไม่ก็ไปที่อื่น อีกที่หนึ่ง
มีตลาด
แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราแป๊บนึงเราเดินแป๊บนึงหาของ
ผัดหมี่นี่ไงถุง
ถึงห้องแล้วนี่
ห้องดีอ่ะ ห้องจะมีสระว่ายน้ำเลย ฉันจะเล่นสไลเดอร์นะพาฉันมาเล่นหน่อย
ห้องมีสระว่ายน้ำด้วยนะเนี่ยเป็นสระว่ายน้ำ เหมือนแอบดูอะไรไม่รู้ อันนี้รีสอร์ทที่เรามาพักนะ
ห้องคือดีมากในราคาที่900 บาท
เออใช่
แต่ห้องคือแบบ ครบเลย
โอเค
ทุกอย่างครบหมดจบ
โอ้โหสวยนะ
900นะ
ห้องสวย
ห้องนี้คือดีมาก
ห้องดีเลยแหละ
ช่องฟิตอะไรครบ
มีประตูห้องน้ำ อาบน้ำก็อาบข้างบนตรงนี้ได้เออเก๋ว่ะ
ดี
โอเคเข้าที่พักแล้วทุกคน
ข้างนอกสามารถนั่งกินสเต็กแล้วก็พุ่ง
เดี๋ยวเราขอเวลา พักผ่อนก่อนนะ
โอเคใช่
วันนี้ เหนื่อย วันนี้เหนื่อยมาทั้งวันเลย
ทำอะไรอ่ะ
นั่งรถ วันนี้เราพักกันอยู่ที่ ดารา
รีสอร์ท
รีสอร์ทนะหนูอะ
ทางรีสอร์ทก็มี collab กับ
collab อ่ะ
ใช่ใช้คำว่า collab
collab กับ
ลุงหยิก
ลุงหยิก
ซึ่งเราเคยกินลุงหยิกที่สาขาแถวบ้านอ่ะมันค่อนข้างที่จะแบบอลังการมาก
ได้เยอะใช่ปะ
อืม แต่พอมาที่นี่ก็โอเค
ก็ได้อยู่ ได้อยู่แปลว่า
อืม
แต่ก็โอเคดีกว่าไม่มีอะไรดีกว่าแบบไม่มีอะไรกินนะ
ใช่ เดี๋ยวลองชิมก่อนนะว่าเป็นไงบ้าง
แต่ว่าเดี๋ยวสักพักนึงจะไปเล่นน้ำ
ใช่เพราะว่าข้างนอกที่ห้องเราเนี่ยคือติดกับ
ใช่
น้ำเลย
แต่เราว่าราคาห้องอ่ะมันไม่แพงนะมันโอเคมากเลยนะ
สระน้ำถูกมากอันนี้900อ่ะ
ใช่ถูก
แล้วมีอาหารบุฟเฟ่ต์ตอนเช้าด้วยนะเดี๋ยวตอนเช้าเรามาดูว่ามีอะไรบ้าง
เดี๋ยวตอนเช้าเรามาบุกไปนี่อีกทีหนึ่ง
อืม อร่อยนะเผ็ดหวานอยู่ แต่แอบติดนะว่าเจ้าของคือใครใช้คำว่าดารารีสอร์ท ไม่ใช่ดาราเป็นชื่อเฉย
อาจจะเป็นตอนกลางคืน มีดวงดาวเยอะปะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ก็เลยใช้ชื่อว่าดารา
ใช่น่าจะ
เดี๋ยวเราทุกคนเดี๋ยวเราไปกินข้าวเดี๋ยวเรากินข้าวก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปเล่นน้ำแล้วเดี๋ยววันนี้ก็จบของวันนี้ และเดี๋ยว EP ต่อไปก็จะเป็นการเที่ยวของวันพรุ่งนี้แล้วก็เราก็จะกลับบ้านแล้ว แล้วก็รอใหม่อีกทีไปเที่ยวครั้งหน้าน่าจะ
ก็
นู่นอะ
ตุลาไหม
ตุลาเหรอ ตุลาก็ได้
แป๊บเดียวเอง
หรือไม่ก็ <laughs> ปีใหม่
อืม
<laughs> นะ
เราจะตามแล้วกัน
โอเคได้ครับวันนี้ไปแล้วเนาะ ฮึบ